เจอกันอีกแล้วนะครับกับทางร้านของเรานะฮะทางร้านเราเป็นร้านขายกางเกงยีนรีไวมือสองนะฮะขายเฉพาะรุ่น501รุ่นเดีวยออวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะมาดูกางเกงยีนรีไวมือสองตัวนี้นะเป็นกางเกงยีนรีไวรุ่น501มือสองนะฮะสีก็จะตามส,สภาพตามคลิปที่เห็นเลยนะฮะลูกค,ค้าขนาดตามป้ายแต่เป็น U 36L 32ขนาดวัดจริงเอว36เยาวทั้งตัว38.5ปลายขา8.6นิ้วเม็ดอินเวียดนามราคา1,050บาทนะฮะลูกค,ค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะฮะ ติดต่อมาที่แอดมินเรานะครับที่เบอร์โทรศูนย์เก้าหกหนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าสองห้านะครับเพื่อดูภาพนิ่งดูรายละเอียดต่างๆเพียก่อนนะครับให้มั่นใจเสียก่อนนะครับก่อนที่ตัดสินใจซื้อของทางออนไลน์นะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์เก้าหกหนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าสองห้านะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางพิมพ์ชื่อช่องยอดชายดีผลงาน,นครับเข้ามาแล้วก็มาเลือกชมเลือกซื้อกางเกงได้เลยนะฮะกางเกงตัวนี้นะครับกางเกงตัวนี้จะเป็นสีบูยีน ออกเข้มนะฮะจะมีรอยปั้นเฟษมาจากแต่งมาจากโรงงานผู้ผลิตนะฮะอันนี้ไม่ได้เกิดมาจากการใช้งานนะครับลูกค้าเป็นรอยปั้นเฟษมาจากโรงงานผู้ผลิตนะฮะขนาดตามป้ายเดบบิลยู 36L 32นะครับขนาดตามป้ายเดบบิ้ยู 36L 32ขนาดวัดจริงเอล36ยาวทั้งตัว38.5ปลายขา8.6เมตรอินเวียดนามราคา1,050บาทนะครับ ตรงไซท่านไหนท่านไหนสนใจตัวนี้ตัวนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร0961519525ตามที่แจ้งไปได้เลยนะฮะแล้วก็สามารถเข้ามาขอดูภาพนิ่งต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นป้ายร็กแปป้ายแค่ป,ป้ายอะไรต่างๆด้านในหรือกระเป๋าในอย่างงี้นะกระเป๋าได้ใส่สกรีนไหมครึ่งบางคนก็ชอบที่มีสกรีนนะฮะสกรีนสองร้อยปีนะฮะบางตัวเขาก็ไม่ได้สกรีนมานะฮะถ้าถ้าในกรณีที่ไม่ใช่ รุ่นฉลองร้อยปีเขาก็จะไม่สกรีนนะฮะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นรุ่นฉลองยร้อยปีนะก็จะสกรีนมานะฮะบางคนก็ชอบที่มีสกรีนที่กระเป๋านะคือการสกรีนที่กระเป๋าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแท้หรือหรือเก๊นะฮะการสกรีนที่กระเป๋าเนี่ยคือเป็นเงเกงที่ตรงกับรุ่นฉลองร้อยปีของเขาครับอย่างเขาจดสิทธิบัตรมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดอย่างนี้นะฮะหรือปีเท่าไหร่ตามหลังป้ายนี่นะฮะ <S <S ผมเองก็จาได้อยู่นะครับเขาเข้านะฮะหนึ่งเก้าเจ็ดแปดนะฮะ จุดสิทธิบัตรมีนี่นะฮะตัวนี้นะฮะหนึ่งเก้าเจ็ดแปดนี่นะฮะประมาณนี้นะก็เมื่อมาครบหนึ่งร้อยปีเขานะครับก็จะเป็นหนึ่งแปดเจ็ดแปดหรือว่าหนึ่งเก้าเจ็ดแปดเนี่ยผมดูดูไม่ไม่ชัดเมื่อกี้เนี่ยนะเมื่อมาครบหนึ่งร้อยปีเขาก็จะสกรีนไว้ที่กระเป๋าด้านในซ้ายนั่นเองนะครับก็จะปั๊มไว้นะว่าเกมตัวนี้ครบหนึ่งร้อยปีผลิตในช่วงที่ฉลองหนึ่งร้อยปีของรีไวที่เปิดบริษัทมาอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งบางคนก็จะหาตรงนั้นนะครับแล้วก็บอกผมว่าต้องอย่างนี้ถึงจะแท้ แต่จริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับแท้ไม่แท้นะครับตรงนั้นคือเป็นรุ่นที่ฉลองร้อยปีตัวไหนที่ไม่สกรีนก็คือไม่ใช่รุ่นฉลองร้อยปีนั่นเองนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะเคงเกมที่มาจาก U.S.A. นะฮะจะไม่ค่อยมีสกรีนเลยนะที่กระเป๋านะครับถ้ามีสกรีนที่กระเป๋าถ้าเป็นงาน U.S.A. นะเป็นรุ่นฉลองร้อยปีราคาหลายแสนบาทครับต่อหนึ่งตัวครับซึ่งเป็นเกมที่หายากมากเลยครับนำสาระดีๆมาฝากลูกค้าทุกคนนะครับอย่าลืมนะส่วจดังเกตัวนี้หรือตัวไหนๆนะที่ช่องของเราครับติดต่อ09615195 2 5ขอุ